สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องจำซีรีส์นะคะสำหรับคลิปนี้จะมาเล่าเรื่องย่อและแจ้งตารางออกอากาศของซีรีส์จีนเรื่องใหม่เรื่องดังค่ะ นั่นก็คือเรื่องคู่บุปผาเคียงฝันหรือ Romance of a Twin Flower ค่ะ เรื่องนี้นะคะออกอากาศตอนแรกไปแล้วเมื่อวันที่ 21 มีนาคม 2566 ที่ผ่านมาค่ะนำแสดงโดยติงอี้ซีและเผิงเสียวหร่าน เป็นซีรีส์ที่ดัดแปลงมาจากนิยายชื่อเดียวกันด้วยค่ะ เล่าเรื่องราวของเนี่ยซางอี้ เธอเป็นสตรีที่มีใจคอโหดเหี้ยมค่ะ มีตำแหน่งเป็นฮูหยินใหญ่แห่งจวนม่ออี้โห เป็นภรรยาของนิ่งอี้เซียนเสนาบดีสุดหล่อค่ะ เขาทั้งสองคนเนี่ยแต่งงานกันมา 4 ปีแล้ว แต่ว่าไม่ค่อยลงรอยกันค่ะ และก็ไม่เคยร่วมหอกันเหมือนสามีภรรยาปกติทั่วไป วันหนึ่งค่ะ นิ่งอี้เซียนได้จัดพิธีแต่งอนุภรรยาเข้ามาในจวน จึงสร้างความไม่พอใจให้กับเนี่ยซางอี้อย่างมากในวันแต่งงานของอนุภรรยาค่ะ เนี่ยซางอี้ถือมีดเข้าไปในงานเพื่อที่หวังว่าจะแทงสามีของตัวเอง แต่ว่าในขณะนั้นค่ะ อนุภรรยาเนี่ยเอาตัวมาบังไว้ทำให้เธอเนี่ยถูกแทงแทน และด้วยความกลัวค่ะในความผิด เนี่ยซางอี้เนี่ยจึงวิ่งหนีออกไปค่ะ และจากการตามไล่ล่าตัวเธอค่ะ เธอจึงกระโดดลงหน้าผาตกน้ำเกือบเอาชีวิตไม่รอด และเมื่อเธอฟื้นขึ้นมาค่ะ เธอกลับความจำเสื่อมและกลับกลายเป็นคนละคนจากคนเดิมเลย จากเดิมเนี่ยเป็นคนโหดร้าย คนโหดเหี้ยม และก็คลั่งรักสามีมากๆอยู่ฝ่ายเดียว แต่กลับกลายเป็นว่าพอฟื้นขึ้นมาเนี่ยกลายเป็นคนที่ร่าเริง เห็นอกเห็นใจคนอื่น และสนใจแต่การทำมาหากินหาเงินเท่านั้น ประดุจดังว่าเธอคนนี้ไม่ใช่เนี่ยซางอี้ตัวจริงค่ะ และเธอเนี่ยก็ไม่เคยสนใจนิ่งอี้เซียนเลยแม้แต่น้อยสร้างความประหลาดใจให้คนรอบข้างอย่างมากค่ะ โดยเฉพาะนิ่งอี้เซียน เพราะหลังจากเนี่ยซางอี้เนี่ยเปลี่ยนไปก็เหมือนกับว่าทั้งสองคนนี้จะสนิทกันมากขึ้น แล้วก็ดูแลกันมากขึ้นค่ะ จึงทำให้นิ่งอี้เซียนเนี่ยหวั่นไหวอยู่ไม่น้อย และนี่ค่ะก็เป็นจุดเริ่มต้นของความรักของพวกเขาทั้งสองคนค่ะ เรื่องนี้นะคะสนุกมากๆค่ะ เพราะว่าเป็นซีรีส์สายฮาตลกขบขันแล้วก็มีความสนุกในเรื่องของอาชีพของพระเอกด้วยค่ะ ที่จะต้องออกไปสืบหาตัวคนร้าย แล้วก็มีในส่วนของการฆาตกรรม แล้วก็การแย่งชิงอำนาจการแก้แค้นด้วยค่ะ และที่สำคัญนะคะ นางเอกของเรื่องเนี่ยมีภูมิหลังไม่ธรรมดาค่ะทุกคน อยากจะบอกว่าสนุกมากห้ามพลาดเลยนะคะ คู่บุปผาเคียงฝันสามารถรับชมซับไทยได้ที่ WeTV ค่ะ สมาชิก VIP อัปเดตตอนใหม่ทุกวันอังคารถึงวันพฤหัส เวลา 17 นาฬิกาวันละ 2 ตอนค่ะ สมาชิกที่ไม่เป็น VIP จะอัปเดตตอนใหม่ทุกวันอังคารถึงวันเสาร์เวลา 17 นาฬิกาวันละ 1 ตอนค่ะ เรื่องนี้มีจำนวน 38 ตอนนะคะ ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่อง YouTube จำซีรีส์และกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะคะ และเรามีเพจ Facebook กับ TWITTER ด้วย สามารถค้นหาคำว่าจำซีรีส์ได้เลยค่ะ แล้วก็สามารถคอมเมนต์มาพูดคุยกันได้นะคะ ครั้งหน้าเราจะมาแชร์ซีรีส์เรื่องอะไรกันอีก ฝากติดตามด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ